ครับก็เราก็จะเห็นแหละว่าตอนนี้พอจีนเนี่ยทำท่าจะเริ่มตีตื้นไล่ทัน
ครับ
ในสองเรื่องเรื่องแรกที่ไล่ทันแล้วนะครับหรือว่าบางเรื่องทำท่าจะแซงหน้าบางเรื่องถึงแม้ว่า ยังไม่ได้แซงหน้าแต่ว่าก็หายใจต้นคอเต็มที่เลยนะก็คือเรื่องวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
อืม
ดังนั้นมันจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมเขาจึงอเมริกาจึงกลัวว่าจีนจะไล่ทันแต่ก็แซงหน้าเรื่องวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ
ครับ
เพราะว่าวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยมันใช้ได้ทุกเรื่องทั้งเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจ นะและเรื่องที่ไม่เกี่ยวพันกับเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจเช่นเรื่องของปัจจัยทางยุทธศาสตร์การเมืองความมั่นคง
ครับ
เรื่องของกองทัพใช่ไหมฮะ
ครับ
มันล้วนแล้วแต่ต้องใช้เทคโนโลยีทั้งสิ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ดิจิตอลเทคโนโลยีเนี่ยนะครับทุกวันนี้เราก็จะเห็นละนะครับฉะนั้นแล้วมันเป็น มันเป็นสารพัดประโยชน์นะเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ก้าวหน้านี่นะฮะ
ครับ
ฉะนั้นถ้าชาติไหนเนี่ยผมบอกได้ว่าชาติไหนเนี่ยถ้าคุมอยู่สองเรื่อง คือคุมเทคโนโลยี and finance คุณก็จะกลายเป็นผู้นำโลกหรือว่าเป็นเจ้าโลก
อ่าอ่า
นะครับผมบอกได้เลยนะและไอ้สองเรื่องเนี่ยใครคุมมาตลอดคุณวิชัยก็คงจะ
ครับ
<laughs> คงจะ
รู้กันอยู่
รู้อยู่ใช่ไหมฮะว่าใครเป็นผู้คุมตลอดใช่ไหมฮะนะครับแต่ตอนนี้เป็นไงครับเออไอ้เรื่องการเงินเนี่ยจีนก็ทำท่าจะตีตื้นพยายามที่จะ
ใช่ครับ ฮะ
สร้าง Yuanization นะสร้างเงินหยวนให้พังงาดขึ้นมานะซึ่งต่อไปนี้ก็คงจะมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นแหละด้วยเหตุการณ์ไอ้เริ่มมีไอ้ปิโตรหยวนมีอะไรต่างขึ้นมานะครับค้าขาย
อืม ครับ
น้ำมันระหว่างจีนกับคู่ค้าต่างๆกับรัสเซียกับซาอุกับอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับ
ครับ
กับ ยู เอ อี ทั้งหลายเนี่ยนะฮะแล้วก็หันไปใช้เงินหยวนกันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้เงินหยวนเนี่ยพังงาดขึ้นมาหยวนเริ่มมีบทบาทเพิ่มมากขึ้นในตะกร้าของ เอส ดี อาร์ ของ ไอ เอ็ม เอฟ นะฮะนะครับการเก็บเงินหยวนเป็นทุนสำรองนะฮะหรือว่าเราหรือว่าเป็นสื่อกลางในการค้าขายต่างๆก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าตอนไอ้เรื่องนี้ยังไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่อเมริกาเป็นห่วงเป็นใยในขณะนี้เพราะอเมริกายังคุมได้นะฮะในแง่ของการสร้างดอลลาร์ให้เป็นอ่าอ่าเป็น
ครับ
key currency หรือว่าเงินตราสกุลหลักของโลกและสิ่งที่อเมริกาคุมได้มากๆก็คือไอ้โครงโครงการไอ้
ฮะ
โอนเงินทั้งหลายนะที่เราเรียกว่าสวิฟ
สวิป
อ่าใช่ไหมฮะ
ครับ
ไอโอนเงินโอนข่าวสารข้อมูลทางการเงินทั้งหลายเนี่ย
ครับ
นะครับอ่าซึ่งมีธนาคารเป็นหมื่นแห่งทั่วโลกเป็นสมาชิกอยู่นี่นะฮะอเมริกาก็ยังคุมเรื่องนี้ได้อยู่นะครับนะแต่ฉะนั้นอเมริกายังไม่ค่อยเป็นห่วงเป็นใยในเรื่องนี้นะแต่ที่เป็นห่วงเป็นใยเป็นใยมากก็คือเรื่องของไอ้ไอ้การเงินไม่ค่อยเป็นห่วงเป็นใยแต่ว่าเป็นห่วงเป็นใยในเรื่องของการคลัง
ฮะ อืม ครับ
ก็คืออะไรครับก็คือบทบาทของการใช้นโยบายการคลังอเมริกาตอนนี้มันเริ่มมีข้อจำกัด เพราะอะไรครับเพราะคุณก่อหนี้สินมหาศาลนี่ไงฮะนะครับยังได้เห็นอยู่ใช่ไหมครับคุณจะก่อหนี้ต่อไปนะครับตอนนี้
อ่า
อเมริกาก็เล็งที่จีนว่าเอ๊ะคุณจะเทขายพันธบัตรที่คุณซื้อไปเยอะแยะมากมายหรือเปล่า
วันไหน อ่า
ซึ่งตอนนี้จีนก็เทขายอย่างต่อเนื่องใช่ไหมก็สร้างความไม่พอใจให้อเมริกาอย่างหนักหลายใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าอเมริกาเนี่ยเป็นชาติที่มีหนี้สินนอกประเทศมากที่สุดในโลก
อืมอืม
นะครับคือถ้าเทียบระหว่างอเมริกากับจีนกับญี่ปุ่นเนี่ยนะครับสิ่งที่ต่างกันมากก็คือชาติหนึ่งเป็นเจ้าหนี้หมายเลขหนึ่งของโลกส่วนอีกสองชาติเนี่ยเป็นเจ้าหนี้หมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองของโลก
อ่า
อ่าก็คือญี่ปุ่นนี่นะฮะนะครับนะ
ครับอาจารย์
ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยเกิดมันก็เลยอาจจะมี ความขัดแย้งกันก็คือผ่านเรื่องนโยบายการคลังนะแต่ว่าเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเป็นเรื่องที่นำไปสู่ความ
ครับ
ขัดแย้งกันแล้วก็ทำให้ ปัดแจ้งปัดขากันปิดล้อมกันทุกรูปแบบโดยอ้างมาเลยครับอ้างเรื่องของความมั่นคง
ตลอด อ๋อไปนู่น
นะครับเราจะเห็นเลยว่าทุกเรื่องนะหัวเว่ยถูกขึ้นบัญชีดำ แซด ที อี ถูกขึ้นบัญชีดำบริษัทยักษ์ใหญ่ของจีน หกเจ็ดร้อย แห่งถูกขึ้นบัญชีดำที่เราเรียกว่าอยู่ใน
อ่า
Entity List ของกระทรวงพาณิชย์ของอเมริกาเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่กล่าวหาว่าไปกระทบต่อความมั่นคงของสหรัฐอเมริกาทั้งสิ้น
ครับ ครับ อืม
แต่คำถามคือว่าเอ๊ะในสมัยที่ เขาต้องการล้มล้างระหว่างกันและกันนะฮะฝ่ายหนึ่งต้องการที่จะล้มล้างทุนทุนนิยมเพื่อสถาปนาโลก สังคมนิยมและคอมมิวนิสต์ขึ้นมานะอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องการรักษาระบบทุนนิยมรักษาเสรีนิยมและก็ล้มล้างระบบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์เนี่ย
อ่า
แล้วทำไมมันไม่มีปัญหาความขัดแย้งกันมากในช่วงที่เป็นอยู่ขณะนี้
จริง
แต่ในช่วง สามสี่สิบ ปีที่ผ่านมาตั้งแต่เติ้งเสี่ยวผิงเปิดประเทศมานี่เอ๊ะทำไมไอ้เรื่องนี้ ไม่ได้มีการพูดถึงกันเลย
จริง
แล้วก็มีการร่วมมือกันอย่างดีของสองชาตินะฮะชาติหนึ่งก็ไปลงทุนอีกชาติหนึ่งมากมายมหาศาล
อ่านั่นสิครับ
อีกชาติหนึ่งก็ส่งสินค้าไปขายอีกชาติหนึ่งมหาศาลมันก็เกื้อกูลกลมเกลียวกันได้อย่างต่อเนื่องกันมาและอยู่ดีๆทำไมมันปะทุขึ้นมาแบบที่เห็นอยู่ขณะนี้
อ้าวนั่นสิครับอาจารย์
นะครับ
ใช่ครับ
ฉะนั้นก็กล่าวได้เลยนะฮะแล้วมันปะทุขึ้นมาอย่างชัดเจนขึ้นเลยครับก็คือในช่วงประมาณสักผมว่าประมาณ สิบปีที่ผ่านมาเริ่มปะทุให้เห็นแล้วแต่ว่าที่ปะทุให้เห็นชัดๆเลยก็คือตั้งแต่ที่โดนัลด์ทรัมป์ขึ้นเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา
ครับ
นะเพราะอะไรครับ เพราะจีนเนี่ยเริ่มพังงาดขึ้นมาในเรื่องของ เทคโนโลยีหลายๆตัว เช่นหนึ่งเทคโนโลยีอวกาศ
ครับ
ใช่ไหมครับจีนเนี่ยนะครับสามารถสร้างยานอวกาศเนี่ยไปสำรวจดวงจันทร์ด้านมืดได้เป็นชาติแรกในโลก
อ่า
นะครับและต่อมาก็สามารถสร้างสถานีอวกาศแข่งกับอเมริกาได้
ได้แล้ว
นะครับสามก็คืออะไรครับสามารถส่งสร้างไอยานเนี่ยส่งยานอวกาศไปสำรวจดาวอังคารได้
สามเลย
นะครับสำเร็จเป็นชาติที่สองโลกนะชาติแรกคืออเมริกาใช่ไหมฮะนะแต่เนี่ยก็ใช้เวลามีแค่สิบกว่าปี
ครับ ครับ อืม
ทำจริงจังนี่นะฮะ
ครับ
และสองก็เรื่องอะไรครับเรื่องของรถไฟด่วนไอ้ high speed train เนี่ย
โอ้นี่
ไม่เกินสิบห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ยอดนะ
ที่จีนพังอาจขึ้นมากลายเป็นเจ้าโลกมาทุกวันเนี่ย
ครับ
เพราะทุกวันนี้ไม่มีใครสร้าง high speed train ได้เก่งเท่าจีน
จริง
นะครับแล้วก็ทั้งดีกว่าและถูกกว่าด้วยใช่ไหมฮะ
อืม
นะหกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ market share ก็อยู่ในจีนในประเทศเดียวแหละนะครับที่รถไฟมันวิ่งได้
เนี่ย
สองร้อยห้าสิบ สามร้อยกิโลขึ้นไปต่อชั่วโมงนี่นะฮะนะครับตอนนี้ก็ขึ้นไปมากกว่านั้นอีกใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
และสามเรื่องเลยครับที่อเมริกาเป็นเป็นห่วงและผมว่าตัวเนี้ยเป็นไข่ลูกยอดที่อเมริกาหวงเหมือนจงอางจงอางหวงไข่เลยคือเรื่องอะไรครับคุณคุณใหญ่ครับ
เรื่องของชิปใช่ไหมครับอาจารย์ครับ ใช่ไหมฮะ
เลยครับ
สงครามทางด้านชิปนะฮะอาจารย์
เรื่อง เรื่องของดิจิทัลเทคโนโลยี
นี่เลยครับ
ซึ่งต้นน้ำก็คือชิปคอมพิวเตอร์และเซมิคอนดักเตอร์
ครับ
และล่าสุดเนี่ยพอหัวเว่ยเปิดตัวให้ Mate หกสิบโปรมาเนี่ยมันสร้างความสะท้านสะเทือนไปทั่วโลก
โอ้เมทหกสิบ ว้าว ครับ
เพราะว่า หัวเว่ยกับพันธมิตรเช่น เอส เอ็ม ไอ ซี เนี่ยนะครับบริษัทผู้ผลิตชิปของของจีนเนี่ยก็สามารถผลิตไอชิปอย่างน้อยเจ็ดนาโนได้แล้ว
ฮะ ได้แล้วอะฮะดูสิฮะ
นะครับในเชิงพาณิชย์นะฮะในขณะนี้นะครับ
ฮะ ฮะ
นะแล้วไปไปไปแค่เอามาดูทั้งเครื่องปรากฏว่าไม่ได้ใช้เทคโนโลยีที่ที่
ไม่
ที่ที่ละเมิดเอ่อกรณีของสิทธิบัตรของอเมริกาเลยนะที่อเมริกาใช้ในยาจีนมาตลอดนี่นะฮะ
ครับ
เป็นไงครับฉะนั้นแล้วเรื่องของ ไอ ที เนี่ยเป็นเรื่องที่มันเป็นสุดยอดของเทคโนโลยี นะครับ ที่ที่จีนเนี่ยพังงาดขึ้นมาได้อย่างค่อนข้างรวดเร็วอย่างบ้างในขณะนี้นะฮะ
ครับ
และเป็นเรื่องเนี่ยที่ไอ้เทคโนโลยีตัวอื่นๆเนี่ยผมว่ายังยังพอว่า
ครับ
นะครับคุณจะมีเป็นคุณจะเป็นเจ้ารถไฟด่วน high speed train คุณจะเป็นเจ้าเรื่องอวกาศขึ้นมาหรือแม้แต่คุณจะเป็นเจ้ารถยนต์
ไป
อี วี เนี่ยซึ่งเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จีนเนี่ยเป็น แบบชุดพังงาดขึ้นมาพร้อมจะเป็นผู้นำโลกในขณะนี้เลยฮะนะครับแต่ว่าไอ้เรื่อง
ผู้นำอยู่ ฮะ
ไอ ที เนี่ยยอมกันไม่ได้
ไม่ได้เลยอืม
ทำไมยอมไม่ได้ครับเพราะว่ามันเกี่ยวพันกับเรื่องทั้งการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมการเมืองและความมั่นคงก็คือกองทัพไง
อืม
นะครับเออไอ้ตัวเนี้ยนะฮะที่อยู่ตัวนี้นะครับถ้าคุณมีระบบ
ครับ
ไอ ที ที่ยอดเพราะทุกวันเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าการสู้รบสงครามเอ่อมันได้แปลเปลี่ยนไปจากเดิมมาก
เยอะมาก
สมัยก่อนเนี่ยสู้รบบางทีคนตายเป็นเป็นเป็นสิบสิบล้านคนสงครามโลกทั้งสองครั้งนะแต่ละครั้งตายไปครั้งละหลายสิบล้านคนนะแต่ว่าทุกวันเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าการสู้รบกันเนี่ยมันเสียชีวิตคนน้อยมาก
ใช่ครับ ครับ ยิงโดรนไปครับ
เพราะอะไรครับเพราะมันไม่ต้องใช้คนไง
ใช่ครับอาจารย์
ยิงโดรนแล้วมันยังสามารถใช้เครื่องบินที่ไม่ต้องใช้คนขับด้วยมันก็คือโดรนขนาดใหญ่
อ๋อ ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่สามารถส่งไป
ตลกที่ไหนนะฮะ
ทิ้งระเบิดนะครับหรือว่าไปยิงขีปนาวุธใส่คู่ต่อสู้ได้นี่นะอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับนะมันเป็น
ครับ ฮะ
unmanned warfare
ไม่ต้องใช้คนแล้ว
มันเป็น การมันเป็นการการสู้รบด้วยสงครามที่ไม่ใช้คน
ครับ
นะครับมันก็เลยทำให้ยุทธศาสตร์ความแปรเปลี่ยนมันก็ยิ่งแปรเปลี่ยนไปและไอ้ตัวที่เป็นตัวชี้ขาดว่าใครจะเหนือกว่ามันก็คือเรื่องของดิจิทัลที่ยิ่งไงครับ
อืม
ว่าว่าใครว่าใครมีความสามารถในเรื่องนี้มากกว่าสามารถ คุณจะใช้ระบบ supersonic ก็ดีนะครับใช้ระบบอะไรต่างๆก็ดีโดรนก็ดีอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยนะฮะนะครับเป็นไงครับมีความแม่นยำสูงนะฮะ
ครับ
นะครับสามารถที่จะยิงจากเป็นพันๆกิโลได้อะไรต่างๆได้เนี่ย
ฮะ
มันล้วนแล้วแต่คุณต้องมีระบบของไอไอทีที่ที่ยอดเยี่ยมทั้งสิ้นนะครับ
ล้
มันก็เลยเป็นฮะมันก็เลยทำให้ความหมางเมินกันของสองชาตินี้ก็เลยเกิดขึ้นนะครับต่อให้เกิดแรงสะเทือนของปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์ไปทั่วโลกแบบทุกวันนี้
ำครับ
นะครับแล้วก็ขบวนการปิดล้อมจีนมันก็เลยได้เกิดขึ้นไงอย่างที่เห็นอยู่นะครับ
ทุกทางเลย
นะนะครับ
อาจารย์นะเพราะฉะนั้นในมิติแบบนี้เราก็จะได้เห็นทุกๆก้าวของจีนที่ออกมาเนี่ยจะต้องแก้เกมนะฮะที่อเมริกาวางเอาไว้หลายๆประเทศที่เป็นลูกทีมของเขาจัดการร่วมด้วยนะฮะอาจารย์
คำถามว่าจีนจะแก้เกมยังไง
ใช่ครับ
และจะมีผลยังไงต่ออาเซียนต่อไทยอันนี้แหละครับเป็นโจทย์ที่เราจะใช้เวลาประมาณสักสิบนาทีที่เหลือได้วิเคราะห์กันนะฮะ
ครับ ได้ครับอาจารย์
ผมว่าจีนเนี่ยจะวิเคราะห์จะมีมาตรการ เคลื่อนไหวสองเรื่องหลักๆนะฮะ คือหนึ่งการพัฒนาภายในประเทศสองการออกมาปฏิสัมพันธ์นอกประเทศ
อืม
สองเรื่องนี้เลยนะเราแยกเป็นสองระดับ ถ้าภายในประเทศนะครับเเราเอาเน้นเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจให้สอดคล้องกับ ซี อี โอ Vision ของเรานะ
ครับอาจารย์
เขาจะทำเรื่องอะไรบ้าง เขาจะมุ่งสู่สิ่งที่ผมเรียกว่าประมาณสักห้าหก smart ด้วยกัน
ครับ
ความ smart ในห้าหกเรื่อง ข้อแรกครับ smart production ผลิตให้ smart
ครับอาจารย์
ก็คือใช้เทคโนโลยีเข้าช่วยอย่างมาก ชูคำว่า Industrial Internet อย่างมากนะ
อืม
แล้วก็ใช้เรื่องของอะไรครับเรื่องของ เอ ไอ เรื่องอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยมาช่วยอย่างมากนะเรื่องของการพัฒนาไอ้
ครับ
การผลิตของของจีนนี่นะฮะ
ครับ
นะครับเพราะจีนรู้แล้วว่าตัวเองแพงแล้วเดี๋ยวนี้
ใช่นะ
จะจะไปผลิตอะไรที่มันเน้นใช้แรงงานเข้มข้นใช้แรงงานราคาถูกไม่ได้แล้วนะครับทุกอย่างในจีนมันแพงหมดนะครับแพงขึ้นหมดนะครับฉะนั้นแล้วเขาจะต้องผลิตของดี
อ่า
แต่ว่าของมีคุณภาพสูงนะ
ครับ
คือยกระดับทางด้านการพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นไปเพื่อเอามาใช้ในเรื่องของการผลิตทำให้การผลิตมัน smart ขึ้นเรื่องแรกเลยนะ
ครับ
สองก็คือเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากและต้องจับตามองเลยก็คือคำว่า smart service
Smart Service
ภาคบริการที่ smart นะฮะ
ครับ
นะครับแล้วผมบอกเลยว่าต่อไปนี้จีนจะชูคำว่า soft power เพิ่มมากขึ้น
ไอ้ยะโอ้โห
นะครับเพราะว่า hard power มันอยู่ที่ smart production ไง
ครับผม
ใช่ไหมครับอ่าอ่าคุณสามารถผลิตอ่าผลิตเครื่องจักรเครื่องกลอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยแบบทั้งหลายเนี่ยที่ที่มีประสิทธิภาพสูงเนี่ยอ่าเรื่อง
ครับ
mechanical technology bio technology เนี่ยพวกนี้มันเป็นเรื่องของ smart production ใช่ไหมฮะแต่ขณะเดียวกันไอ้
ครับ
smart service เนี่ยมันนำไปสู่การทำให้เกิด soft power
อืม
เช่นไรครับ หนึ่งเรื่องอาหารการกินภายในประเทศ food service
ครับอ่า
ซึ่งจีนเนี่ยพัฒนาได้อีกมากมายมหาศาลนะครับอ่าเพราะว่าเพราะว่าจีนเนี่ยก็มีอาหารจีนเนี่ยที่เป็นที่เรื่องชื่ออยู่แล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็มีผู้บริโภคในประเทศต้องพันสี่ร้อยกว่าล้านคนใช่ไหมฮะ
อ่า
ครับฉะนั้น food service มันจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไม เค เอฟ ซี ก็ดีนะครับแมคโดนัลด์ก็ดีจึงไปทำมาหากินในจีนอย่างเป็นล่ำเป็นสัน
อืม
เป็นสันใช่ไหมฮะ เรื่องของไอ้สตาร์บัคอะไรทั้งหลายเนี่ยโอ้โหเราไปดูนะครับแต่ละ outlet เนี่ยแต่ละบริษัทเนี่ยมี
โตมาก
สาขาอยู่ในจีนเนี่ย
โอ้โห
บางแห่งเนี่ยมันเป็นหมื่นสาขาเนี่ยร่วมหมื่นสาขาอย่างเงี้ยนะฮะตอนนี้เป็นต้นใช่ไหมครับคนทองมันมาจนกระทั่ง แบกกลับบ้านแทบไม่ไหวเลยใช่ไหมฮะนะ
ใช่ครับใช่
นะครับ แล้วก็เห็นอยู่ใช่ไหมฮะฉะนั้นแล้วไอ้เรื่องของ service เนี่ยแล้วข้อสำคัญคืออะไรครับว่าต่อไปนี้เรื่อง tourism
อืม
แต่ไหนแต่ไรมาจีนออกมาเที่ยวนอกประเทศมากเพราะว่าต่อไปนี้
ครับ
จีนจะส่งเสริมให้คนไปเที่ยวในประเทศจีนเพิ่มมากขึ้น
เอาละเอาละ
คือชูเลยครับ
ครับ
ชูเรื่องประวัติศาสตร์จีน
อืม
ชูเรื่องวัฒนธรรมจีนชูเรื่องประเพณีจีนนะครับเพราะเราก็เห็นว่าตัวนี้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ยิ่งใหญ่คุณวิทยาสังเกตว่าทำไมคนชอบไปเที่ยวเที่ยวญี่ปุ่นกัน
ครับ
ก็ไปบริโภคซอฟต์พาวเวอร์ของญี่ปุ่นทั้งสิ้น
ใช่ครับใช่ครับทั้งนั้นเลยครับ
ใช่ไหมเรื่องอาหารการกินเรื่องอะไรต่างๆทั้งหลายเรื่องไปใน site ที่ต่างๆไปดูไอ้ไอ้ปราสาทโชกุนทั้งหลายใช่ไหมครับ
อ่า ครับผม
นะครับเรื่องอะไรทั้งหลายเนี่ยไปอาบน้ำน้ำพุร้อนอะไรทั้งหลายใช่ไหมครับนะ
ครับ อ่าออนเซ็นนั่นแหละ
ไปดูภูเขาไฟฟูจิอะไรทั้งหลายนี่นะฮะ
ครับผม
ไอ้พวกนี้มันล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ทั้งสิ้น
อืม
นะครับแล้วจีนเนี่ยประวัติศาสตร์เนี่ย
หูยาวนาน
อย่างน้อยสี่ห้าพันปีที่บันทึกเป็นเรื่องเป็นราวนะที่สามารถตรวจสอบได้สอบทานย้อนหลังได้ สี่ห้าพันปีเป็นอย่างน้อยอ่ะ
ครับ
แล้วคิดดูดิครับว่าไอ้เมืองต่างๆในจีนที่มันยังเป็นเมืองที่ยังยังไม่ได้เปิดเผยต่อโลกภายนอกเนี่ยนะครับที่ที่อ่าที่มีความเป็นมาของประวัติศาสตร์ยังรักษาความเป็นเมืองในอดีตไว้ได้อย่างมากมายเนี่ยมันจะกลายเป็นแหล่ง
อืมอัน
<laughs> ส่งเสริมการท่องเที่ยวไหมนะ
เห็นด้วยนะ
ก็คือการใช้การ historical factor หรือว่าปัจจัยประวัติศาสตร์ไปช่วยส่งเสริม
อ่า
เรื่อง soft power ในส่วนนี้นะ
ครับ
ฉะนั้นก็จะพัฒนาเรื่องของไอ้ภาคบริการเช่นเลยครับอ่าเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องอาหารการกินและเรื่องอะไรอีกครับ อ่าเรื่องเรื่องอ่าเรื่องอะไรต่างๆที่เกี่ยวพันกับเรื่องไลฟ์สไตล์เรื่องอะไรต่างๆหลายนี่นะฮะอ่าเรื่อง
อืม ดี
culture ทั้งหลายเรื่อง food ทั้งหลายเนี่ยนะ
ครับ
นะครับอ่าให้ให้เกิดขึ้นตามมาและนอกจากนี้ยังส่งเสริมเลยครับเรื่องการใช้ดิจิทัล เรื่องการพัฒนาและส่งเสริมบทบาทของ digital economy
ครับ
เพราะมันคือภาคบริการเหมือนกันใช่ไหมคุณใช้อินเทอร์เน็ตใช้อะไรต่างๆหลายเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
ฉะนั้นกล่าวได้เลยว่าเรื่องของ Smart Service ซึ่งจีนทำได้อีกเยอะแยะมากมายในเรื่องของ
อ่า
Service Sector นี่นะฮะแต่แม้แต่เรื่องการค้าปลีกค้าส่งการประกันภัยประกันชีวิตเนี่ยตอนนี้มันก็จะมีโอ้โหระบบค้าปลีกค้าส่งของจีนก็พัฒนาการอย่างมากใช่ไหมฮะ
ครับ จริงครับ
และนอกจาก Smart Service และเรื่องที่สามไปเลยครับ Smart Urbanization
อืมครับอาจารย์
พัฒนาการ ความ smart ของเมืองหรือว่า
เบิ้ล
Smart City Smart Town ทั้งหลายนี่นะฮะนะครับ
ครับ ครับ
เพราะจีนเนี่ยในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเขาทุ่มเทเรื่องการสร้าง infrastructure มาก
ครับ
เมืองเก่าเมืองใหม่ผุดขึ้นมามากมายในประเทศจีนนะ ตอนนี้คนจีนใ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 นจีนเนี่ยอยู่ในภาคเมืองประมาณสองในสามของประชากรแล้ว นะ
เข้ามาแล้ว
หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับนะ
ไม่ได้
ฉะนั้นเราคิดดูดีครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเขาเน้นเรื่องเชิงปริมาณมากเน้นเรื่องการสร้างตึกรามบ้านช่องแล้วก็สร้างปัญหาอยู่พอสมควรแบบไอ้กรณีของไอ้
ครับ
real estate ทุกวันนี้ใช่ไหม
อ่าที่มัน
แต่ว่าต่อไปเนี้ยเขาจะใส่คำว่า ปัจจัยทางคุณภาพเข้าไปในพัฒนาเมืองของเขา
ครับ
ปัจจัยคุณภาพนี้ทำได้อย่างน้อยในสองเรื่องคือเรื่องอะไรครับเรื่องแรก ใช้ระบบเทคโนโลยีเข้าใส่
อ่า
เช่นเลยครับก็ดิจิทัลเทคโนโลยีไง
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องอะไรครับ generative เอ ไอ อันนี้จำไว้เลยนะครับนะว่าว่าเขาจะเอามาช่วยทำให้เมืองมัน
แน่นอนเลย
smart ขึ้นทุกอย่างเลยดิจิทัลไหลหมด
ครับ
นะครับอ่าและก็นอกจากดิจิทัลไหลแล้วเนี่ยนะครับอีกเรื่องนึงที่เป็นเรื่องของ smart urbanization หรือว่าการขยายตัวของภาคเมืองที่ smart เลยครับ
ครับ
มีใส่คำว่า green economy เข้าไป
โอ้ครับ
ธุรกิจสีเขียวเข้าไปใช่ไหมครับนะ
ครับ
ครับนั่นนั่นก็นั่นคืออ่าเรื่องต่อมาแหละนะครับนะแล้วต่อมาคืออะไรครับก็คือการทำให้ให้เมืองเนี่ยมันสามารถเป็นเมืองที่อยู่แล้วมีความสุข
อืม
สร้างโอกาสใหม่ๆและยิ่งเมืองมันพัฒนามากเนี่ยมันยิ่งทำให้ service sector เข้มแข็ง
ครับ
เพราะ service sector ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ไอ้ร้านเสริมสวยอะไรทุกอย่างโรงหนังโรงอะไรทั้งหลายเนี่ยสถานบันเทิงมันอยู่ในภาคเมืองทั้งสิ้นใช่ไหม
อืม
นะฉะนั้นคืออันนี้คือ Smart Urbanization
ครับ
ตัวที่สี่ครับคือคำว่า Smart Digital Technology
โอเคครับ
ทุกอย่างมุ่งสู่ความเป็นอ่าอ่าอ่า digital digitalization หมด
ครับ
และผมบอกได้เลยว่าจีนเนี่ยจะเปิดเกมรุกด้านของไอ้ generative เอ ไอ เนี่ยยัง อย่างเป็นวิทยุบุกแรมนะ
ครับ
ก็คือไอ้ไอ้ไอ้ที่ที่อเมริกาใช้ไอ้ Open เอ ไอ ไอ้ Chat จี พีที
อ่า ChatGPT นั่นแหละฮะ
นี่นะ ของจีนเขาก็จะพัฒนาของเขาเองนะครับ
ครับ
เขาจะตื่นตัวเรื่องนี้อย่างมากและเอามาใช้ในเชิงพาณิชย์ทันที
สุดยอด
ไม่ใช่เพียงแต่ว่าเอามาใช้แล้ว เพื่อหาข้อมูลหาอะไรต่างๆนักศึกษาก็เอามาทำทำ
ไม่เอางั้น
paper ทำอะไรต่างๆหลอกหลอกอาจารย์ใช่ไหมครับนะว่าตัวเองเขียนเนี่ยอะไรต่างๆเนี่ยแต่ของจีนเขาเขาจะมาใช้อย่างน้อยสามสี่เรื่อง
ครับ ครับ
หนึ่งครับ financial management โดยการใช้ไอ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 
อืม
generative เอ ไอ
ครับอาจารย์
สองครับใช้เรื่องของ education
ครับ
นะครับเออระบบการศึกษาเนี่ยถ้าคุณใช้ด้านบวกแล้วมันก็จะได้ประโยชน์มากเลยใช่ไหมฮะไปใช้ไอ generative เอ ไอ หรือว่าไอ large language model นี้นะครับนะนะครับและสามเลยครับใช้เรื่อง medicalization
อืม
healthcare เรื่องการแพทย์เรื่องต่างๆตรงนี้นะครับนะนะครับ
ครับ
แล้วก็ต่อมาคือครับใช้เรื่อง green technology นะครับ
อืมครับผม
เรื่องของระบบของการใช้ระบบ ไฟฟ้าก็ดีนะครับหรือว่าการใช้รถยนต์ไฟฟ้าก็ดีการใช้แผงวงจรรับแสงอาทิตย์ก็ดีพลังลมก็ดีแม้แต่ไอ้พวกพลังพลังงานจากไฮโดรเจนอะไรทั้งหลายเนี่ย
ครับอาจารย์
คุณก็ต้องใช้เรื่องของไอ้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  smart digital economy เนี่ยเข้าไปเข้าไปช่วยใช่ไหมครับนะอ่านี่คือเรื่องต่อมานะครับนะและเรื่องที่เขาจะเน้นย้ำอย่างมากเลยคือเปิดเกมรุกที่เราเรียกว่าเป็นเรื่องของบรรดาพวก
ครับ
พวกอะไรเกี่ยวกับเรื่อง wellness ทั้งหลายของมนุษย์เนี่ยนะฮะนะครับ
ครับอาจารย์
อ่าเรื่องการเปิดเกมรุกทางด้านเออเรื่องของไอ้ชีวิตความเป็นอยู่ที่มีคุณภาพที่ดีของมนุษย์นะอันนี้คือเรื่องเรื่องเรื่องในประเทศและต่างประเทศคืออะไรครับชูเรื่องของ BRICS Plus ชูเรื่องของ
อ่า
SCO Plus นะชูเรื่องของ บี อาร์ ไอ เหล่านี้เป็นต้น
ถ้างั้นติดตามอาจารย์ต่อได้ในเจาะตลาดแดนมังกรวันอาทิตย์นะครับโอ้วันนี้ซี
ครับครับ
อี โอ Vision ขอบพระคุณอาจารย์ฮะเดี๋ยวการหน้าขอความรู้อาจารย์อีกนะครับขอบพระคุณครับอาจารย์
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ซี อี โอ Vision ที่ เก้าสิบหกจุดห้า เอฟ เอ็ม คลื่นความคิด